เอาบัวเลยเอาบัวเลยแล้วอะไป มาไอสัตว์บัวมามึงมากับกูปะ ตายซะไอ้โง่ไอ้เหี้ย โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ในโฟคิงเหมือนเดิมเอาไอ้เหี้ย
โดนในโดน
ว่าไงเพื่อน
มึงเข้ามาตอนไหนเนี่ย
เข้ามาเมื่อกี้เนี่ยไอสัตว์เด็กไอ้เหี้ยเด็กบูกระทืบกูด้วยเมื่อกี้
กูก็ยังงงเลยเฮียกูยังงงตอนแรกใครไม่รู้ตอนแรกโรงเรียนเราแม่งไม่ใส่ช็อปไปแทงเขามึงรู้ป่ะเนี่ย
ไม่ไอ้ก็มันท้ากูหนึ่งหนึ่งหมัดพอทีนี้มันเหลี่ยมกูไอ้เหี้ยนั่นน่ะเอาไงอะไปเอาแม่งเลยไหมล่ะมันอยู่บู
นะ เออเมื่อกี้กูเพิ่งไปแทงกูไปแทงบูมาแล้วไอ้เฮียคาโรงเรียนนะ
ใช่เหรอ
ไอ้เฮียแม่งอยู่ดีแม่งถอดช็อปแล้วแม่งบัฟอ่ะใช่ไหมพี่เมา
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวเราเอาแม่งเลยไหมล่ะเหมาเรามีกี่คนตอนเนี้ยเพื่อน
เดี๋ยวเรียกรวมก่อน
เออไม่จริงๆไม่ต้องเรียกรวมก็ได้แต่มันวุ่นวายกูว่าไปแค่เนี้ย
ไป
ได้
เพราะว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรไปกว่าเราเลยเว้ยพวกมันอะ
แค่นี้
อ๋อมัน
จัดไปเพื่อน
มีตัวกากอยู่ตัวนึง
เออมันไม่ได้เก่งหรอกปากมันเก่งเฉยๆไอ้เหี้ยนั่นอะ
ไม่แต่กูรู้ว่าเสียงมึงเป็นอะไรอะเพื่อนเสียงเปลี่ยนไปอ่ะ
ไม่กูเปลี่ยนไม่
เอาเหรอ
เออปะกูว่าเราพร้อมยังอ่ะปะไอสัตว์พร้อมยังอ่ะเอ้ยไอหนุ่มนี่ที่โรงเรียนไหนเนี่ยมึงอ่ะ
ไป ไปไปพร้อมยัง เฮ้ยพี่ผม
อ๋อเออมึงเรียกมันใส่ช็อปดีๆมีรถบัสไหมล่ะ
ไปไป
ไอสัตว์กูรุ่นใหญ่ได้ดิ ไปเอาไอเหี้ยมันเบิกรถตรงไหนวะมันเบิกรถอ๋อ
เนี่ย
โอเคกูเห็นละ ไอ้ง่ายคือเมื่อกี้ไอ้พวกเนี้ยโดนเด็กบูกระทืบหมดเลย
เอาพี่เล็กกำอ่ะไปเด็ก
ไปดิ
ไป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 
ไปนั่งคันนู้นเลยก็ได้มึงอ่ะเดี๋ยวกูนั่งพีเอ็กไปเว้ยเจอกันมึงนำเลย
เออไปไปไป
ไป
มึงนำเลย
ไปไป
โอ้แล้วรถกูท่อดังเลยดิสัตว์
บูบูบู
ไปเว้ยไปเว้ย
บูบูบูไปบู
นำเลย โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้ถึงโรงเรียนแม่งแล้วเนี่ยขึ้นตรงไปเลี้ยวซ้ายเนี่ยไอ้เหมาน้ำแบบแป๊บเดียวน่าจะเจอเลย ก็เดี๋ยวกูเอามีดไปแทงมันอ่ะจริงๆมีดแม่งเป็นอะไรไม่รู้เซิร์ฟนี้มีดไม่ค่อยจะขึ้นแล้วครับผมไปเดี๋ยวเราไปโอ้โห ไอ้เหี้ยเพื่อนแล้วเสียงพีเจแม่งท่อดังจัดเฮ้ยเหี้ยกูเกือบหามแล้วเพื่อน
ตามมานี่ตามมานี่
ไอโดนตามมาตามมา
เค เหี้ยมันพากูไปไหนวะน่ะ พีเจกูท่อดังจัดอ่ะ
ไปโดนจอดเนี่ยจอดเนี่ยแหละ
จอดแล้วไอ้สัตว์ไหนอ่ะ กูต้องเตรียมมีดดีๆเหี้ยมีดมันชอบควักไม่ขึ้นครับผมไปเราเตรียมมีดดีๆกันไป
เฮ้ยมีตัวนึง มันวอเรียกแล้ว
รอเรียกแล้วก็รอเหี้ยอะไรเราเมาเอาแม่งดีเมา เฮ้ยมันขึ้นทางนี้ได้เฮ้ยโรงเรียนบูอ่ะเหี้ย
มามามา เอ๊ะ มาแล้วว่ะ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 
ไหนอะไอสัตว์แล้วเพื่อนมันอยู่ไหนอะไม่เพื่อนมันอยู่ไหนมันวอเรียกเพื่อนแล้วน่ะ
นั่นนั่นนั่นมันมาแล้ว
เอาแม่งเลยเดี๋ยวกูแลกเอง ตัวเนี้ย
เฮ้ยเกิน
ปากไม่แตกกูแลกไม่ถอยได้ดีสัตว์
เฮีย
เออสวยไอ้เหี้ยกูตาย
สวย
กูตาย ไอ้เหี้ยโอ้โหล่วงสองสัตว์เอ้ย
อีสองไปดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูรถชนขอบสะพานตายอีกเจ็ดแม่ไปเดี๋ยวเราไปนอนโรงเรียนก่อนนะเอ้ยนอนโรงพยาบาลก่อนนะครับผมอันนี้ก็จะแบบนอนโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเรารีบไปนอนไป เฮ้ยมันแจกเงินเหี้ยอะไรกันวะ
ไอ้โดนเมื่อกี้มึงทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเพื่อนกูเกิดมาแล้วมันเป็นไรไม่รู้อยู่ๆกูก็หลับไปเลยเพื่อน
ไอเด็กเหี้ยนี่บอกว่าปากดีใช่ไหม
ไหนเด็กเหี้ยไหน
บูน่ะ
ปล่อยมันน่ะมันโดนกูเนี่ยออกไปเนี่ยไม่ได้เก่งเก่งแค่ในเซฟเหี้ยแค่กลางแค่ในเนี้ยแหละพวกเด็กแบบเพิ่งเกิดหัวใจ
เซฟมาดิ
ก็มาดีเด็กเหี้ยกูกลัวไม่ไรสัตว์
ปะ เชื่อมน้ำไอ้เหี้ยเด็กน้ำปากดีอะ อะไรนะ
สักกลินรอด้วย
ไปให้เพื่อนนอนก่อนให้เพื่อนนอนก่อนรอเลย
มึงฝากบอกไอ้ลุงหลังดิกูอยากขีกมันหน่อยเหี้ย
ไปทำเขา
แล้วมึงชื่อเหี้ยอะไรหัวขาว
อะไรนะเพื่อน
กูควักมีดแม่งไม่ค่อยจะติดเว้ยมีดกูอะ
มึงก็ให้กูฝากบ่อยลุงหลังด้วยนะเว้ยว่า แต่กูอยากขีกมันอะ
ไปทำเขาทำไมอ่ะ
มันแก่แล้วไอ้เหี้ยหลังไอ้สัตว์ไปเว้ย แก่จะตายอยู่แล้วไป
เฮ้ยลุงผมนะไปด่าเขาทำไมอ่ะ
โทษทีกูแบบไอ้นี่ไงก็มันแก่จริงไอ้เหี้ยนั่นน่ะกูไม่ค่อยจะชอบหน้าด้วยดิ ลุงมึงเหรอกูขอโทษเว้ยกูขอโทษ โรงเรียนเรามีปืนไหมวะเพื่อน ฮะ โอ้โหสัตว์เอาแม่งเลยไหมสองตัวหลุดอ่ะ หนีอย่างหมาไอ้สัตว์หนีอย่างหมาไอ้เหี้ย ปล่อยเพื่อนจะไม่ให้ค่าเหี้ย มันก็ได้แค่หนีแล้วแหละไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรสัตว์มึงได้แค่หนีเหรอวะไอ้เหี้ยกระจอก ฮะ เหี้ย ได้แค่หนีเหรอไอ้สัตว์ ยึดแม่เดี๋ยว เฮ้ยมึงเรียกเพื่อนรวมไหมหน้าโรงพยาบาลเลยเอาพวกไปเยอะๆไปกระทืบปากแม่งเลยแล้วกันวะ ฮัลโหลมึงได้ยินกูปะ ฮัลโหลหูดับปะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้น่าจะหูดับนะครับผม เดี๋ยวไอ้สัตว์พวกนี้เดี๋ยวก่อน ฮัลโหลมึงได้ยินกูปะ กูหลบทันไอ้สัตว์มาดิเป็นแม่ กูควักอาวุธแล้วด้วย เฮ้ยเนี่ยกูควักอาวุธแล้วมันไม่ค่อยติดเว้ยเหี้ยมาดิ สัตว์ เฮ้ยไม่ผมควักอาวุธแล้วมันไม่ติดวะ อาวุธผมแม่งบั๊กแน่เลยคุณดู ควักอาวุธไม่ค่อยติดเว้ย โอ้เพื่อนตีกันเสร็จแล้วว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยอาวุธเป็นไรวะ เฮ้ย ไปเหี้ยเอาแม่งเลยสัตว์ เห็นจะเก่งเลยสัตว์มาดิ ลุกขึ้นมาดิเฮียกระจอกเป็นเฮียอะไรเป็นลิงเหรอไอสัตว์นั่งแบบนั้นอ่ะ เฮียอะไร เป็นเฮียอะไรมุดเฮียอะไรโง่ไอสัตว์โง่ไอควาย
ควายควาย
ไอ้เฮีย
เฮ้ยโดนได้ยินไอ้โดนได้ยินเสียงกูไหม
ได้ยินไอ้เฮียเมื่อกี้ไม่ได้ยินเพื่อน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
อาวุธกูแม่งควักไม่ติดไอสัตว์เอ้ยแปลชื่อต่อปะไปปะ
ไปพี่บอล
เพิ่มได้ก่อนเพื่อนเพิ่มได้ก่อน
รอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนกนกจะเอามาให้กนกมาต่อเลยมากูให้2โรงเรียนเลย เลือกกูเติมด้วย เอาไอสัตว์ชื่นมาจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยเฮ้ย
เอาก็แทงไปดิ
ว่าไงว่าไงว่าไง กูไม่คุยนะไอสัตว์ เป็นเหี้ยอะไรไอสัตว์ หืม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  หืมหืม
วันไหนโดนมันอยู่นอก
หืม
safe zone อ่ะไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเอามัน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 
เพื่อนคันหน้ามาอีกนะน่ะ
มันจะตีกูมันจะตีกูต่อยไปต่อยไป
ไอ้โดนเพื่อนน่ะคันหน้าเราอีกนะน่ะคันนู้นน่ะ
ไหนเฮ้ยเอาแม่งดิสัตว์
นู่นน่ะมึงเห็นปะน่ะ
มีปืนมีปืน มาดิสัตว์มาดิเฮีย มาดิ มีโรงเรียนไหนไหวกับกูอีกอะ ไอ้เหี้ยนี่ขายวิญญาณเลยเว็บร้อยแล้วน่ะ
บอกเลยมึงโดนเล็งแน่โดนเหี้ย
เทวดาตัวน้อยไง
กูกลัวไม้อย่างเดียวเฮียอย่างอื่นไม่กลัวหรอกกลัวแต่ไม้เฮีย
เอ้ย ไอ้โดนกูพูดจริงว่าถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งอะเล่นมีดอะแล้วแม่งโดนไม้อะแม่งขี้ง่ายด้วยกูบอก
มึงไอ้เหี้ยพูดตามตรงเลย เดี๋ยวกูตัดให้กูตัดได้เดี๋ยวกูตัดให้
เออไอ้เฮียจริงจริงจริง ไม้มึงวิ่งใส่ไม้มันเลยเฮียเล่นแรกไปเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยนั่นมันมีคาตานะนายเหี้ย
มึงเอาเข้าหลัง ต่อยหมู
ขนาดนั้นแรงอะ
บอกให้
แรง 3 ทีตาย
แรงสอง
โอ้โห
เฮ้ยสอง
คล้ายๆมาเชเหรอมันตียังไงวะ
เฮ้ยมาเชล
มันก็สับ
มาเชแหละ
มา
เหมือนกันสับ
แต่มันเพิ่ม damage ด้วย
ใช่มันตีสองทีตายพัฒนาระวังเลย
อ๋อ
โอ้โหย
โอ้ยสัตว์โรงเรียนเราน้อยสุดแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
จริง
กลัวอะไรอ่ะ
แต่ใจเกินร้อยว่ะโทษที
เออเอาแม่งดิ
ไม่เอากลัว
กระหนกน้ำบาน
น้ำบาน
เดี๋ยวมันก็
ไอ้แซด
จัดเต็ม
รีเลือด
ไอ้แซด
ด้วยสัตว์
เฮ้ยรอให้มันตีกันก่อนดีกว่า
ไอ้แซดแซดแซด
เดี๋ยวมันก็รีเลือด
เสียขวัญเลยอ่ะโดนกระบะซิ่งทับอ่ะผมอยากเป็นเอ
แซด ไอ้แซดไอ้แซดไอ้หลังน้องรัก
<laughs>
ครับ ฝั่งแม่ง เปล่าพี่
เมื่อไหร่มึงจะชวนไอ้หลังเข้ามาเล่นอ่ะ
เออไอ้หลังว่าอะไรมา
ปล่อยไปนะครับ
ไม่กูอยากขีกไอ้หลังอ่ะไอ้แซด
เออ
เขาจบการศึกษาไปแล้วครับ
ไอ้เหี้ย
ตายไปแล้วเหรอ
รุ่นพี่
พอ
ไม่ตายครับ
โห
อ๋อ
มึงก็ดู
จบการ
อ๋อ
เน็ตแรงโคตรไอ้
ศึกษา
พอ
เหี้ย
กูย้ายมาแม่งก็เสือกหายไปเนาะไอ้เหี้ยหลังเหี้ยกูอยากขีกว่ะ
มันเป็นพี่กูเลยนะเว้ย
เฮ้ยพวกมึงยืนแอคเท่ๆดิกูถ่ายรูป ยืนหันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางนู้นเห็นโลโก้โรงเรียน
ได้
แกะแกะ
พี่ผมฝันร้าย ผมโดนรถกระบะทับผมฝันร้าย
<laughs>
ตอนเหี้ย
เออไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์กระหนกแม่งก็เยอะโอ้โหกระบะนั่นไงกระบะที่ทับมึงมันอะ ใช่ปะอ๋อ
ไม่มันออกไปแล้วไอ้ตีออกไปแล้ว
ไม่เอา
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วบูไม่มาเลยเหรอวะ
ไอ
ถ้าบูมาก็ให้ชื่นซัดกับบูแล้วเราซัดกับเฮียนี่เนาะ
เอครับ
นั่นน่ะเอาให้ชื่อน่ะซัดกับกวนหนงไปก่อน
มึงโดนแน่โดนกูบอกให้มันเอามึงก่อนแน่นอน
มันเอากูก่อนชัวร์ไอ้เฮีย
โอ้ย
เออมันเห็น ไม่จะสนใจไอ้เหี้ย
สนับสองดีมาก
มึงเห็นโรงเรียนปะมันวิ่งเข้าใส่มึงก่อน
วิ่งใส่ยังไง
เฮ้ย
สองโรงเรียนอ่ะใช่ปะมึงเชื่อกูปะ
ใครวะ ไอโอเว่นมันอ่ะ
เราวิ่งฉีกกลางไปเลยดิสัตว์
ว่าเหี้ยแล้วจะดักตายไวไง้ให้ได้เล่นบ้างเหอะไอ้เหี้ย
เอ ย เฮ้ย
กลางเหี้ยมันก็โดนสองเรียนบีบดิ
อ้าวไอสัตว์กูรุ่นใหญ่ไงโอ้ยบูมาแล้วเว้ยบูมาแล้วเว้ยดูน่ะ
เฮ้ยมา
มาแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
กูว่าน้อยนะ
นั่งรถหนวดสมบัติพ่อล้อเล่นมาน่ะไอ้เหี้ย
เอออย่าดีอย่าชอบ
เอ้ยโอ้ยกูว่าเราเอากับบูก่อนไหมจำนวนคนเท่าๆกันเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยมันมาเจาะข้างมึงเลยอ่ะมันจะเอา
เอ้ยอะไร
เฮ้ย
มึงก็เนี่ย
มึงให้หมดวะ
เอาว้าวไอสัตว์เอาไอสัตว์เอา
จะเอามึงก็เนี่ยโดนเหี้ยมันมา
เอาบูก่อนเลยเอาบูก่อนเลยแล้วอะไป มาไอสัตว์บูอะมามึงมากับกูมา ตายแต่อีกโง่ไอ้เหี้ย ทำมาขึ้นมาอีก
ไอ้โดนไอ้โดนใจเย็นโดน
ว่าเปิดแล้วว่า
โดนใจเย็นโดน
เอายังไม่เริ่มเหรอ
ยังไม่บอกให้ตี
ยังไม่เริ่ม
เอาโทษทีโทษทีโทษขอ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 โทษไอ้เหี้ยไม่รู้
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออไม่รู้โดน
ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ไอ้สัตว์กูอย่างเท่เลย เอาไอ้เหี้ยมันยังไม่เริ่มอ่ะแบบเนี้ย
แบบ ได้ไฮไลท์เลยอะ ยังรอประกาศก่อน
ไอ้โดนมึงได้ใจกูไอ้เหี้ยกูพูดคำเดียวว่าได้ใจกูอะ
ไม่กูนึกว่าเริ่มแล้วไอ้สัตว์กูเลยไปคนเดียวเลย
เฮ้ยนั่นไง
ไม่แล้วนายกเขาจะนับปะอ๋อรอรวมก่อนอ๋อรอโรงเรียนอื่นเหรอกูขอโทษขอโทษขอโทษ อันนี้ขอโทษจริงอันนี้ไม่รู้จริงอันเนี้ยให้ใบเหลืองกูได้เลยเหี้ยกูโทษกูขอโทษจริง
วอด้วยไอ้เหี้ย
คนนี้เหรอ ใช่ปะ
วันนี้กลาง
ใช่นายกปะคนเนี้ย
พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยมันเปิดแล้วเหรอ
ไหนตีกูไอ้สัตว์
เฮ้ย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 
ไอ้โดน
มาดิเฮียมาดิมาดิอะไร
เอาเราเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูไม่รู้อ่ะ
เหี้ยอะไรสัตว์อ๋อ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
เหี้ย
เอา
อะไร
เราเป็นเหี้ยอะไรมึงก็มาดิสัตว์มึงก็มาดิมึงก็มาดิ
เอาเฮีย
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์เอาก่อนเลยอ่ะมาดิ เฮ้ยเอากูลุกไม่ได้เหรอ โง่ไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะ เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์โรงเรียนเป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์กูโง่ไอ้ควายเด็กเหี้ย กูฟันแม่งแล้วเออปากคอเองโง่โง่โรงเรียนโง่กูชอบกูชอบกูชอบตายไปได้เด็กเหี้ย ควายสัตว์นั่นไงนั่นไงไอ้สัตว์ลงประธานมันอ่ะ คุมลูกน้องให้อยู่ๆหน่อยดิเหี้ยสัตว์ เอาเลยไอ้เหี้ยเนี่ยตัวหลุดเหมือนกันเนี่ยเอาแม่งเลย เดี๋ยว
ให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยเพื่อสายกันให้มันไปด้วยกันสักเพลงมีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยเพื่อสายกันให้มันไปด้วยกันสักเพลงเพลง
ตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งสไลด์ไม่ได้ โอเคครับผมก็รู้เลยผมแพ้ไอ้เหี้ยชื่นมันมาเยอะกว่านะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับมาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อไอ้เหี้ยกูอยากให้แอดมินอ่ะปรับนะครับเรื่องเนี่ย ปั๊มยาแล้วมันสไลด์ไม่ได้เว้ยเหี้ยมันหลบไม่ได้เลยมันตัวเอ๋อเลยเว้ยโดนบูทคือตายอ่ะเอาง่ายๆโอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนเจอกันครับผมเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับ